ມື້ນີ້ຊິມາເວົ້າໃຫ້ຟັງ ผู้หญิงกับสุขภาพและความงาม ผู้หญิงนี่นะ เขาจะเห็นตัวเองสำคัญที่สุด เออ อ้วนบ่ยอมอ้วน ตุ้ยบ่ยอมตุ้ย ดำบ่ยอมดำ เออ ข้อยตุ้ย ข้อยอ้วน เพิ่นก็ไปตีใส่ว่าอันแม่นหยังก็ ตอนยังสาวหั่นเพิ่นหุ่นดี หุ่นดีแล้วก็หน้าท้องเพิ่นก็บ่ขึ้น เอ่อ ไขมันบ่หลายเพิ่นว่า หลังจากเกิดลูกมาแล้วเพิ่นหั้นมีไขมันว่าซั่นน่ะ ว่ามดลูกหั้นมันใหญ่อยู่ในท้องเนาะ อ่า มดลูกมันใหญ่ เวลาออกลูกมาแล้วมันสิมีหน้าท้องเนาะผู้หญิงเนาะ แล้วก็ท้องลายหยังต่างๆเนาะ เออ เพิ่นก็สิว่ากันไปละ แล้วบัดนี้เพิ่นก็สิบอกว่า ข้อยเกิดลูกให้เจ้าเด ข้อยมีท้องอยู่ ข้อยมันลูกให้เจ้าเด เออ ข้อยก็ท้องใหญ่ ข้อยควรจะรักษาตัวเองด้วยกัน หนึ่งกินกาแฟบ่ เอ่อ ใส่เจล อ่า ทาหน้าท้อง บัดนี้เพิ่นดำบัดนี้ <coughs> แล้วกินกาแฟบ่แล้วเนาะ กินกาแฟนี่เพิ่นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ กาแฟตัวนี้บ่ดีเพิ่นก็สิกินไปแต่แนวนี้แนวนี้แนวนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นมากินแนวใหม่ อืม เดี๋ยวนี้เพิ่นมากินแนวใหม่แล้ว อ่า เดี๋ยวคือว่าหุ่นหุ่นหุ่นก็เริ่มดีขึ้น หุ่นดีขึ้น อืม เดี๋ยวมาให้เบิ่งนะเนี่ยโตที่เพิ่นกินปัจจุบัน เพิ่นว่าดีสุด แพงบ่ว่ากันเพิ่นว่าเด้ อืม แล้วบัดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นดำ ดำบ่แล้วได้อยู่เฮือนยังดำได้ เออ เอา เอาโลชั่น โลชั่นขาวพี่น้อง อืม อันนี้รักเว้าได้นี่นะ เว้าบ้านเมียได้ยินอยู่นี่ เอาโลชั่นทั้งขาวและหอมมาใส่ว่า โอ้ย มัดใจผัวคักซั่นตัว <laughs> เออ มัดใจผัวคัก หมู่บ่โลชั่นนี่หยัง โลชั่นอัน อันนั้นอันมันหยังเกาะเจมันหยังเกาะเจพินเนาะ เจฟินเพิ่นหั้นนะ เจฟินหั้นนะ เออ เอาโลชั่นเจฟินนั่นมาขายมาใส่พร้อม โอ้ผู้สร้างมาเป็นสิบสาวแท่งพุ่นตัว อืม มาใส่หั้นน่ะ ก็สิลองเบิ่ง มันสิหอมมันสิขาวแท้บ่
ลูกรู้สึกอยากกินพิซซ่าเดะ
อืม นะ ลองเบิ่งนะ สิลองเบิ่งเพิ่นสิขาวแท้บ่ อืม เดี๋ยวกาแฟก็สิให้เบิ่งเด้อ ลอยไปเอากาแฟมาให้เบิ่งอ้าย ใส่วะ
หัวใจสองดวง
นี่เด้ กาแฟเพิ่นใส่เด้กาแฟที่เพิ่นกินโอ้บ่ธรรมดาสั่งมามื้อนี้หั่นเพิ่นเอามาหั่นซาว ซาวถุง ซาวถุงสิเบิดแล้ว นี่เหลือแต่ส่ำนี้พี่น้อง นี่ เหลือแต่ส่ำนี้โอ้ยแสงมันก็บ่อยากดีปานใดเนาะแหน่ส่ำนี้แหละเหลือส่ำนี้อ่า นี่ นี่ กาแฟเพิ่นก็กาแฟบ่ธรรมดาชื่อแจ่มใสอืม คอร์ดิเซป คอฟฟี่เพิ่นว่ากาแฟถังเซาทองไหน นี่ บ่เชื่ออ่านเบิ่งก็ได้นี่ กาแฟถังเซาทองเห็นบ่ คนใดเพิ่นกินได้ อ่าก็บ่ธรรมดาเด้เพิ่นกินกันแล้วนะ โอ้แล้วอันโลชั่นหอมเพิ่นหั้นนะ แล้วก็หอมอีหลี เคยลักใส่ก่อนสิรู้นะเคยเอาเอามาลักมาลักมาใส่ลองเบิ่ง นี่เพิ่นใส่ตัวนี้ โอ้ บ่ธรรมดาพี่น้องหอมหอมหอมอีหลี หอม